จำ portfolio ที่เรายื่นกันไปตอนแรกได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มีคะแนนสูงถึง งั้นวันนี้นะคะ แอลขอมาแชร์ สี่ วิธีในการเขียนบทความแบบฟังพูดอ่านเขียนง่ายๆที่ทุกคนทำตามกันได้แน่นอน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแอลมอนนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เพิ่งจะผ่านรอบ portfolio ไป น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนแล้วที่ติดในรอบนี้ ยังไงก็แอลขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนเก่งมากนี่ สำหรับรอบถัดไปที่จะมาถึงนี้นะคะ ก็คือรอบที่สอง หรือว่าโควต้า งั้นวันนี้แอลขอมาเล่าเกี่ยวกับรอบโควต้าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ในส่วนของเกณฑ์การรับสมัครวันเวลานี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยแตกต่างกันออกไป ทางนี้เพื่อนๆต้องเช็คเงื่อนไขการรับสมัครให้ดีก่อนสมัครด้วย แล้วก็สำหรับวันยืนยันสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นของทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยพร้อมกันนะคะ คือวันที่ สอง และ สาม พฤษภาคม ปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง สำหรับคณะภารกิจของแอลนะคะ นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็เปิดรับในรอบโควต้าถึง สาม โครงการด้วยกัน ก็คือมีจุฬาชนบท มีโครงการผู้มีความสามารถด้านกีฬา แล้วก็โครงการสุดท้ายเนี่ยเป็นโครงการที่แอลก็จะยื่นเหมือนกัน บอกเลยว่าเป็นการตั้งตารอคอยของแอลมาแบบตลอดหลายปี ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำตามความฝันของเรานะคะ นั่นก็คือโครงการวารสารสนเทศและสื่อใหม่นั่นเอง สำหรับวารสารสนเทศและสื่อใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นการรับตรงนะคะ ซึ่งมีถึง สาม ด่านตึงๆที่แอลจะต้องมาพิชิตให้ได้ ด่านแรกค่ะก็คือการยื่น portfolio ที่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านวารสารสนเทศ ตัวอย่างเช่น การเขียนข่าว การเขียนบทความ คอลัมน์ สื่อสิ่งพิมพ์ หรือว่าถ้าจะเป็นแบบสื่อใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีแบบวิดีทัศน์ทำเหตุการณ์รายงานข่าวในชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งขอบเขตของผลงานนะคะ แอลก็จะสรุปมาให้แล้วมี สาม ตัวด้วยกันก็คือ หนึ่ง คือเป็นผลงานที่ให้สาระความรู้ให้สาระประโยชน์แก่คนดูหรือว่าคนอ่านนะคะ สอง ค่ะ คือผลงานนี้ต้องผ่านกระบวนการค้นหาข้อมูลก็เรียบเรียงมาอย่างถูกต้องแล้ว สาม ค่ะ ข้อมูลที่เราเอามานำเสนอแก่คนดูหรือคนอ่านเนี่ย จะต้องมีข้อเท็จจริงหรือว่าความจริงอยู่ในนั้นด้วย ทางนี้ก็ก่อนจะยื่นพอร์ตเนี่ย ทุกคนต้องตรวจสอบผลงานของตัวเองให้ดีซะก่อนด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องกับวารสารสนเทศยังไงก็อธิบายลงไปในพอร์ตให้ดีนะคะ โดยถ้า portfolio ของเราผ่านเกณฑ์เนี่ย เราก็จะเข้าสู่ด่านที่สอง นั่นคือการสอบวิชาเฉพาะ สำหรับการสอบวิชาเฉพาะเนี่ย ก็จะเป็นการคิดคะแนนทางวิชาการนะคะ คิดจากคะแนน TGAT ที่เราสอบกันมาแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นวิชาเฉพาะอีก หกสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะ อย่างน้อยเราต้องผ่านร้อยละห้าสิบขึ้นไปค่ะ แอลสอบถามจากรุ่นพี่ปีที่ผ่านๆมา แต่ว่าอ่านเว็บบล็อกต่างๆที่มีคนรีวิวเกี่ยวกับภาคนี้ไว้นะคะ บอกเลยว่าวิชาเฉพาะนี่แหละหูเป็นตัวที่ยากสุดๆ เพราะว่าเขาน่ะจะเอาข่าวจากแบบ around the world เหตุการณ์ปัจจุบันข่าวในอดีต เรื่องราวที่สื่อให้ความสนใจนะคะ รวมถึงจะมีข้อสอบแบบ part การรู้เท่าทันสื่อหรือว่า media literacy ด้วย ทางนี้เนี่ยเขาก็จะวัดความเป็นสื่อมวลชนในตัวเราว่าเรามีคุณธรรมจริยธรรม หรือว่ามีความรู้ด้านอื่นๆเกี่ยวกับสื่อมากน้อยแค่ไหน แล้วก็แอลอ่านมาจากในปีล่าสุดนะคะ มีการเขียน essay เกี่ยวกับประเด็นทางสังคมด้วย ซึ่งหัวข้ออ่ะแอลคิดว่ามันก็คงไม่ซ้ำในแต่ละปีแหละ ทางนี้ก็อาจจะต้องฝึกเขียน essay ไปมากๆด้วยนะคะ จากการสอบนะคะ ถ้าคะแนนสอบของเราเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเป็น สามสิบ อันดับแรกเนี่ย เราก็จะเข้าสู่รอบสอบสัมภาษณ์ในขั้นตอนต่อไป ซึ่งมันเป็นด่านที่สามแล้วค่ะทุกคน จำ portfolio ที่เรายื่นกันไปตอนแรกได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มีคะแนนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีคะแนนจากการสอบสัมภาษณ์เนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในท้ายที่สุดนะ ผลของทุกอย่างที่เราทำมา เขาก็จะมารวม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 กันนะคะ แล้วก็เอาของทุกคนเนี่ยมาเรียงกัน สิบสอง คนแรกค่ะ ที่ได้คะแนนสูงที่สุด ยินดีด้วยคุณจะได้เป็นตัวจริงของสาขาวารสารสนเทศและสื่อใหม่นิเทศศาสตร์จุฬานะคะ เย้ แอลก็อยากเป็นคนนั้นเหมือนกันค่ะ <laughs> คือพูดมาตั้งนานน่ะกว่าจะได้ตัวจริงมีตั้งสามขั้นตอนต้องแบบ port ก็ต้องผ่านก่อนผ่านเงื่อนไข แล้วก็มีการสอบเกณฑ์ทางวิชาการ แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็ดูจากคะแนน portfolio อีก บอกเลยว่าโอ้โห การที่จะสอบติดคณะในฝันของเราอะค่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ แต่ว่าแอลเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของเราแน่นอน งั้นวันนี้นะคะ แอลขอมาแชร์ สี่ วิธีในการเขียนบทความแบบฟังพูดอ่านเขียนง่ายๆที่ทุกคนทำตามกันได้แน่นอน อย่างแรกคือการฟังค่ะ listen เวลาที่คนเราอะจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างอะ แอลคิดว่าสิ่งแวดล้อมมันคือตัวที่พาเราไปในทิศทางนั้นนะ อย่างยกตัวอย่างว่าแอลเป็นคนชอบดูซีรีส์มาก แอลก็อาจจะอยากเขียนรีวิวซีรีส์ขึ้นมาสักเรื่อง วิธีที่แอลจะเริ่มเขียนคือแอลต้องไปดูซีรีส์เรื่องนั้นให้จบก่อน ฟังจับใจความว่าเนื้อหาตัวละครเป็นยังไง บทสรุปความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไง เราต้องฟังแล้วเราก็ต้องมีความเข้าใจด้วย คือถ้าเราไม่ฟังหรือว่าเราไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะเขียนขนาดนั้นน่ะ ไม่แน่นะ เราอาจจะกลายเป็นต้นตอของการบิดเบือนข้อมูลหรือว่าภัยร้ายที่สุดนะ เราอาจจะกลายเป็นต้นตอของ fake news เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ การมีความเข้าใจในสิ่งที่เราเขียนและเราสื่อสารออกไปนะคะ การเข้าใจสำคัญมากๆๆๆๆๆๆอย่างที่สองนะคะก็คือการพูด speak ต้องบอกว่าการพูด กับทักษะการเขียนมันดูจะแบบไม่ได้สอดคล้องกันขนาดนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าการพูดอะมันทำให้เราเรียบเรียงได้ดีขึ้น พอเราเรียบเรียงคำในหัวใช่ไหม เราก็จะสามารถ list ออกมาได้ว่าเราอยากเขียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือการเรียบเรียงคำในหัวมันทำให้เราได้ keywords คำเชื่อม หรือว่าอาจจะได้แบบ topic อื่นๆที่แบบเราคิดอะในระหว่างที่เราเขียนอะคือถ้าเราแบบไม่ได้ลองพูดก่อน อยู่ๆเราเขียนไปเลย มันอาจจะมีแบบตะกุกตะกักบ้างแบบคิดไม่ออกอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม การอ่าน reading ค่ะ ซึ่งแอลมองว่าการที่คนเราจะเขียนให้ดีก็ต้องอ่านให้มากด้วย เราต้องมีความรู้ในการเขียนว่านี่เป็นเรื่องย่อ เป็นเนื้อหา เป็นบทสรุปการเกริ่น หรือว่าการเขียนคำโปรย สมมุติเราอยากเขียนรีวิวนิยาย เขียนรีวิวซีรีส์ เขียนรีวิวการสอบเนี้ย แต่ถ้าเราไม่เคยอ่านมาก่อน เราก็อาจจะไม่ได้มีไอเดียว่าเราควรเขียนไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นลองหา reference หรือว่าลองอ่านแบบสิ่งที่สนใจอะไรเงี้ยก่อนก็ได้ แอลว่ามันก็เป็นทางที่ดีนะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าเราพร้อมเราก็เขียนเลย อย่างแอลนะคะ เคยเขียนบทความอยู่หลายอันเหมือนกัน ยกตัวอย่างอย่างแอลเขียนรีวิวละครนิเทศจุฬา แล้วก็มีบทความ anxiety anxiety คือความวิตกกังวลอะไรเงี้ย ซึ่ง anxiety ตัวเนี้ยมันเป็นชื่อของตัวละครใหม่ในภาพยนตร์เรื่อง Inside Out สอง ซึ่งแอลแบบติดตามเรื่องนี้มานานมาก แอลก็มีความสนใจในภาพยนตร์ แล้วก็สนใจใน character ใหม่ แอลก็เอา keyword ประเด็นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้บทความที่แบบเจ๋งมาก ได้ไอเดียใหม่ๆด้วย และแอลก็มีพอดคาสต์นะคะที่อยู่ในช่อง Baby Almond ด้วย เป็นพอดคาสต์ที่ทำให้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าทำไมแอลถึงอยากเป็นนักข่าว ก็เข้าไปฟังกันได้นะ อยู่ที่ช่อง YouTube Baby Almond ค่ะ ทั้งหมดที่แอลเตรียมตัวสำหรับรอบโควต้าก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องไหนกันอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางของเด็กดี TCAS Reality ด้วยนะคะ นี่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ก็อย่าลืมไป follow ติดตามกัน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากแอลแล้วก็เพื่อนๆกัปตันปีนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย